นี่แต่งตัวอะไรมาเนี่ยคุณโบ๊ท เดทครั้งแรกของเรานะแต่งตัวอย่างกับคนจรจัด
เฮ้ยดีเลยผมสแกนเราชนะครับ
นี่เธอดูสิ70 บาทยังต้องสแกนเราชนะ กระจอกจริงๆ หัวหน้าคะ บ้านเดี่ยวแปลงที่136ปิดจ็อบแล้วนะคะลูกค้านัดโอนวันศุกร์นี้ค่ะ ค่ะหัวหน้า ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ยเดือนนี้ได้หลายหลังแล้วนะออม
ช่วยไม่ได้ก็คนมันสวยมันเลิศมันเก่งไงล่ะกีตาร์
พูดถึงเดือนเดือนหนึ่งเธอก็ได้ตั้งเยอะ ถามจริงเถอะเอาเงินไปเก็บไว้ไหนเนี่ย
เอาคนเราก็ต้องสร้างเนื้อสร้างตัวตอนที่ยังทำงานได้อยู่นี่แหละกีตาร์
แล้วเธอก็อยู่ตัวคนเดียวเนี่ยนะ
ใช่ก็ไม่มีใครมาจีบอ่ะ
ฮันแน่ไม่มีใครมาจีบหรือเธอไม่ชอบผู้ชาย
เฮ้ยฉันก็ชอบผู้ชายนี่แหละ จะว่าไปเมื่อ2-3 เดือนที่แล้วฉันก็มีคนมาจีบอยู่นะ
เฮ้ยจริงเหรอแล้วตอนนี้ล่ะยังคบกันอยู่ป่ะ
เฮ้ย ไม่สบอารมณ์ตั้งแต่วันแรกที่เดทแล้วแหละ
แหมอย่างเธออ่ะฉันหลับตาก็เห็นภาพแล้วล่ะ
บ่ายแล้วเดี๋ยวฉันลงไปรับลูกค้าก่อนนะ
เฮ้ยได้ลูกค้าอีกแล้วเหรอ
คนนี้เนี่ยนะเห็นหัวหน้าบอกว่าซื้อเงินสดขับรถป้ายแดงมาด้วยนะ
ซื้อสดรถป้ายแดง
ใช่เดี๋ยวฉันขอตัวก่อนนะเดี๋ยวจะอดงานนี้อ่ะ
โอ้ยเจ้าฉันขอนะออม
ไม่ให้หรอก ไปแล้วไปแล้ว หุยลูกค้ามาแล้ว สวัสดีค่ะ เอ๊ะ หน้าคุ้นๆ นี่คุณ
คุณออม
อ้าวรู้จักกันด้วยเหรอคะพี่โบ๊ท
รู้จักสิรู้จักดีเลยแหละ ไม่นึกว่าโลกสิแคบขนาดนี้
เมื่อไหร่จะมาสักทีนะ คนยิ่งหิวหิวอยู่
อ้าวคุณออมรออยู่นี่เอง
ไม่รู้เหมือนกัน เดทครั้งแรกอะไม่รู้ว่าเขาจะพาไปไหน น่าจะร้านหรูๆแหละ ได้เดี๋ยวฉันถ่ายรูปไปอวด แล้วอย่าอิจฉาล่ะ
คุณออมรอนานไหม
นี่แต่งตัวอะไรมาเนี่ยคุณโบ๊ท เดทครั้งแรกของเรานะ แต่งตัวอย่างกับคนจรจัด
เสื้อผ้ามันเป็นแค่ของนอกกาย คุณจะไปยึดติดทำไมล่ะคุณออม
ก็ได้ แล้วจะพาออมไปร้านไหน แต่บอกไว้ก่อน ถ้าร้านไม่หรู ออมไม่ยอมนะ
โอ้โหน่ากินจังเลยครับป้า
จ้า
อะไรกัน นี่เหรอ ร้านหรูที่บอกว่าจะพาไปกิน
เอามันก็กินได้เหมือนกันนะคุณออม
นี่มันร้านข้าวแกงข้างทาง เดทครั้งแรกก็พาฉันมาที่นี่เลยเหรอ
มันทำไมอะคุณออม
มันกระจอก มองอะไร ไหนบอกว่าเป็นผู้รับเหมา ประมูลงานก่อสร้างไง หรือว่าเป็นช่างปูน แล้วมาแอบอ้าง
ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดี ผมประมูลงานไม่ได้เลย เอาเถอะกินแบบนี้ไปก่อนเถอะ
ก็ได้ เสียลม วิ ทำไมทำเห็นขนาดนี้เนี่ย
คุณออมเอาไข่พะโล้ไหมอะครับ
อย่ามายุ่ง ไม่กินละ ฮัลโหล หยุดเลย ถ่ายรูปอะไรล่ะ คนยิ่งอารมณ์เสียอยู่ มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะสิ กระจอกกว่าที่ฉันคิดเยอะเลย
ป้า คิดตังค์เลยครับ
จ้า
เท่าไหร่ครับป้า
สองจานนี้ก็70 บาท แต่ร้านป้าเนี่ยมีคนละครึ่งกับเราชนะนะจะสแกนไหม
เฮ้ย ดีเลย ผมสแกนเราชนะครับ
นี่เธอ ดูสิ 70 บาทยังต้องสแกนเราชนะ และอีกหน่อยเป็นแฟนกัน ฉันไม่ต้องเลี้ยงข้าวเช้ากลางวันเย็นเลยเหรอ กระจอกจริงๆ
ตรงนี้เลยใช่ไหมป้า
จ้ะจ้ะ
ตรงนี้ใช่ไหมป้า
แค่นี้นะ
คุณออมคุณออมจะไปไหน
ดูทรงแล้ว ชาตินี้ทั้งชาติก็ไม่มีปัญญาเห็นขาอ่อนฉันหรอก ไอ้กระจอก
ออม
ไม่เป็นไรหรอกพ่อนม ผู้หญิงแบบเนี้ยไม่ต้องเอาไปเป็นแฟนหรอก
ครับป้า
เอ๊ะ โทษนะคะ ร้านป้ารับเราชนะด้วยเหรอคะ
รับสิจ๊ะ แล้วหนูจะเอาอะไรล่ะจ๊ะ
พอดีหนูอยากลงทะเบียนแต่หนูทำไม่เป็นนะคะ
โอ้ยป้าก็ทำไม่เป็นเหมือนกันแต่นี่ พ่อนม ลงทะเบียนให้หนูคนนี้หน่อย
พี่คะลงทะเบียนให้หน่อยค่ะ
แล้วน้องโหลดแอปมายัง
โหลดมาแล้วค่ะ
ไหนดูสิ นี่มันต้องอย่างนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวต่อไปสแกนหน้านะ อยู่เฉยๆนะ นี่เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ขอโทษนะโทษนะ
ค่ะ
ผมมันบังอ่ะ อืม นั่นแหละนั่นแหละอยู่เฉยๆนะ นี่ได้แล้วอ่ะ
ขอบคุณค่ะ พี่ชื่อ
พี่ชื่อโบ๊ท
หนูชื่อเฟิร์นนะ
ยินดีได้รู้จักครับ
เช่นกันค่ะ
แล้วทำไมคุณถึงมีเงินสดซื้อบ้านได้ล่ะ
มันอาจจะเป็นความโชคดีของผมด้วยแล้วมั้ง หลังจากที่คุณดูถูกผมได้ไม่นาน ผมก็ประมูลงานได้ และไอ้กระจอกที่คุณดูถูกในวันนั้น วันนี้มันหอบเงินสดมาซื้อบ้านไง อึ้งเลยสิ และอีกอย่างหนึ่งนะ คนที่เขารวยเขามีเงิน เขาก็กินข้าวแกงข้างทาง
พี่โบ๊ทฉันว่าโครงการนี้ไม่เหมาะสำหรับเราแล้วแหละ เราไปดูโครงการอื่นดีกว่า
ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละ
เดี๋ยวสิคะคุณยังไม่ทันได้ดูรายละเอียดกับออมเลยอย่าเพิ่งไปนะคะ
พอเลยพอเลยไปเฟิร์น
คุณอย่าเพิ่งไปนะคะ ไม่นะ ไม่นะอย่างนี้ออมก็โดนหัวหน้าเล่นงานนะสิ
จำไว้นะครับ คนเราจะดูกันที่เปลือกนอกไม่ได้ เพราะบางทีคนที่ดูเหมือนไม่มีอะไร ในอนาคตเขาอาจจะมีมากกว่าเราด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นอย่าไปพูดจาถากถาง ดูถูก จนทำให้คนอื่นรู้สึกไม่ดี หรือเสียความมั่นใจ พอสักวันหนึ่งคำพูดพวกนั้นอาจจะกลับมาเล่นงานเราเองก็ได้นะครับ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน